สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หยิ่งที่สุด จัดอันดับราศีหน้านิ่งไม่รับแขก คลิปนี้นะคะเป็นการจัดอันดับราศีที่เรียกได้ว่าหยิ่งที่สุดคือราศีไหนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่อันดับที่สิบสองค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะ เป็นคนอารมณ์รวนเรนะคะ ชีวิตหาความแน่นอนได้ยาก ชอบทำอะไรสองอย่างเวลาเดียวกัน แต่จริงๆก็เป็นคน friendly ขี้เล่น เปิดป้ายทักได้ตลอด เพราะเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา จนเพื่อนๆยังต้องเบรกเลยล่ะค่ะ อันดับที่ สิบเอ็ด คือท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ เป็นคนชอบสังสรรค์เรื่องแฮงเอาท์เข้ากรุ๊ปขอให้บอก แทบไม่พลาดสักงานเดียว อาการเบื้องต้นของคนคนนี้คือ ไม่มีความหยิ่ง อาการจริงๆก็คือ หยุดพูดไม่ได้ อารมณ์ดีมากล้นจนเกินจะเก็บเอาไว้คนเดียวไหว จึงต้องปลดปล่อยออกมาค่ะ มาถึงอันดับที่ สิบ นะคะ คือท่านที่เกิดราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคมค่ะ เป็นคนมองโลกในแง่ดี มีความสดใสเหมือนเด็กๆที่ได้กินของอร่อยๆ นิสัยพื้นฐานเป็นคนไม่ค่อยชอบความยุ่งยากวุ่นวาย มีอะไรบอกตรงๆได้เลยนะคะ ถ้าเห็นคนไม่จริงใจผ่านตา เรดาร์จะแจ้งทันทีเลยล่ะค่ะ ว่าคนคนนี้ยากที่จะรู้ใจข้างในนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่ เก้า ค่ะ คือท่านที่เกิดราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ เป็นคนไว้ใจได้ค่ะ มีอุดมคติประจำใจยืนหนึ่ง มีคารมคมคายพอประมาณ ในขณะที่ความเป็นตาฮักขนาดพุ่งทะลุเกตไปนานแล้ว ถึงแม้ภายนอกจะดูเดาใจยากหน่อย เดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็หน้าตึง แต่ขอให้รู้ว่าที่จริงไม่ได้หยิ่งนะคะ แค่เก๊กนิ่งๆให้ดูน่าค้นหาค่ะ มาถึงอันดับที่แปดนะคะ คือท่านที่เกิดราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ เป็นคนอารมณ์โรแมนติก ไม่ว่าจะเพศหญิงหรือชายก็ล้วนแล้วแต่มีความละเมียดละไมเป็นที่ตั้ง ส่งผลให้บุคลิกภายนอกดูเป็นคนอ่อนโยน ไม่หือไม่อือ ใครว่าไงก็ว่านั้น ระดับความหยิ่งแทบไม่มีกับเขา แต่ความขี้หึงนี่ไม่แพ้ใครเลยนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่เจ็ดค่ะ คือท่านที่เกิดราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ เป็นคนสง่างาม ตามมาด้วยพลังความมั่นใจ ทำให้ในสายตาคนอื่นดูเป็นคนกร้าวใจ และดูหยิ่งเบาๆ ยิ่งไปกว่านั้นบางคนยังมองว่าทรนงตนน่าดูเชียว ถึงงั้นก็เถอะค่ะ เขาก็ไม่ได้ตั้งการ์สูงซะจนห้ามทัก เดี๋ยวหักมือนะ ทักได้อยู่ค่ะ ชาวราศีสิงห์ไม่ถือนะคะ ถัดมาคืออันดับที่หก คือท่านที่เกิดราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ เป็นคนทรงเสน่ห์และทรงพลังในขณะเดียวกัน แถมดูเหมือนจะมีออร่า ไม่ขอสนทนากับคนไม่รู้จักมักจี สาดแสงออกมาจากตัวเขาไม่น้อยนะคะ คนส่วนใหญ่ก็เลยมองว่าดูยิ่งหยิ่ง หรือไม่ก็น่าเกรงขามซะเหลือเกินจนไม่กล้าชวนคุยด้วยเลยล่ะค่ะ มาถึงอันดับที่ห้า คือท่านที่เกิดราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ เป็นคนนิยมใช้ตรรกะในการดำเนินชีวิต เกลียดการนินทาไร้สาระ หากจะสนทนาก็โปรดไตร่ตรองคำพูดให้ดีๆ เพราะเขาคาดหวังคำตอบที่ผ่านการคิดวิเคราะห์มาแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงดูเป็นคนเย็นชา และน่าไม่รับแขกมากๆเลยนะคะ อันดับที่สี่ คือท่านที่เกิดราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ชาวมังกรเป็นคนหัวไว ทำอะไรก็คล่องตัวไปหมด มักใช้ชีวิตสไตล์คนนิยมความสัตย์จริง และทั้งๆที่ไม่ชอบการตีหน้าสองหน้า แต่ก็ดันพบพิรุธคนโกหกได้ไวมากๆ จึงเผลอสร้างเกราะมาตัดคนไม่น่าคบไวไปหน่อย ทำให้ดูหยิ่งอยู่เหมือนกันนะคะ มาถึงอันดับที่สามค่ะ คือท่านที่เกิดราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ เป็นคนเจ้าอารมณ์มากนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะระเบิดค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเก็บความรู้สึกเอาไว้ข้างใน ไม่แสดงออกมาข้างนอก นั่นเลยทำให้ดูเป็นคนคิดเยอะ ดูนิ่งๆหยิ่งๆตลอดเวลา จนยากจะเดินเข้าไปทักหานะคะ มาถึงอันดับที่สองแล้วค่ะ คือท่านที่เกิดราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ เป็นคนเป๊ะเอาเรื่องนะคะ ซึ่ง mindset แห่งความเนียบนี้มักส่งผลออกมาสู่ภายนอกด้วยค่ะ ทำให้ดูเยือกเย็น เย่อหยิ่ง ประดุจนางพญา ทั้งยังดูเหมือนว่าจะพร้อมสับทุกคนที่มาขวางทาง อารมณ์แบบว่าถ้าพูดให้สร้างสรรค์ไม่ได้ก็เงียบไปเลยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่อันดับที่หนึ่งค่ะ คือท่านที่เกิดราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ ชาวราศีกุมเป็นคนปุ๊บปั๊บถามไวตอบไว โดยมากก็ดูกันเองกันเองอยู่หรอกนะคะ แต่เบื้องลึกเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอย่างไม่น่าเชื่อ บทอารมณ์รวนเรขึ้นมา ก็กลายร่างเป็นคนหน้าแข็งโป๊ก ได้โล่ไปดื้อๆซะอย่างนั้นล่ะค่ะ ใครเห็นเป็นต้องติดแฮชแท็กไว้เลยนะคะ ว่าเป็นคนหน้าหยิ่งไปตามๆกันค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของจัดอันดับราศีที่หยิ่งที่สุดใน สิบสอง ราศีนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ